พี่โอ๊ต วันหยุดยาวอาทิตย์เนี้ยเราไปเที่ยวกันไหม เราไม่ได้เที่ยวด้วยกันนานแล้วนะเราไปค้างคืนสักสองสามคืนเป็นไง
ไม่ไปอะวันหยุดยาวแบบนี้คนเยอะจะตาย ที่พักอาหารก็แพง ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดี เราต้องช่วยกันประหยัดหน่อย
อีกละชวนไปไหนก็ไม่ไปอ่ะแค่ไปเที่ยวแค่นี้จะหมดจะเท่าไหร่กันเชียวฮะเงินเดือนพี่ก็ตั้งเยอะตั้งแยะอ่ะ
แต่เราก็ต้องช่วยกันประหยัดไหมค่าใช้จ่ายไปเที่ยวแต่ละครั้งไม่ใช่น้อยๆนะ
เออไม่ไปก็ได้
โอ้ย ดาว เปิดประตูให้พี่หน่อยสิ
ไม่เปิด
แล้วหนูไม่เปิดประตูให้พี่แล้วพี่ไปนอนไหนอะ
พี่ก็ไปนอนข้างล่างนู้นสิแล้วพี่ไม่ต้องมาเคาะประตูหนูอีกนะหนูจะนอนแล้ว
โอ้ย จะงอนแรงหนาเนี่ย
ไม่มาจริงเหรอวะ เฮ้ยทำไมซื่อบื้อแบบนี้เนี่ยไม่ได้ดั่งใจสักอย่างเลยมีผัวผัวก็โง่
จะงอนแรงหนาก็ไม่รู้ นอนล่างเลย โอ้ย ปวดหลังจังเลย โอ้ยอ้าย
พี่โอ๊ตกระเป๋าใบนี้มันเก่ามากแล้วอะหนูอยากได้ใบใหม่อะพี่ซื้อใบใหม่ให้หนูหน่อยสินะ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 
เนี่ยพี่ขอดูหน่อย มันก็ ยังไม่เก่านี่มันก็ยังใช้ได้อยู่เลยเนี่ยแค่สีมันแบบ ไม่สวยอะมันเอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เอาไปขัดให้ใหม่ดีกว่าสีมันจะได้เงาเงา
โอ๊ยอีกแล้วอะชวนไปเที่ยวก็ไม่ไปอยากได้กระเป๋าใบใหม่ก็ไม่ซื้อให้ทำไมพี่ไม่เหมือนเดิมอะเมื่อก่อนพี่ยังตามใจทุกอย่างเลยทำไมตอนนี้พี่เปลี่ยนไปพี่ไม่เหมือนเดิมอะ
มันไม่ใช่แบบนั้นดาวคือดาวฟังพี่ก่อนได้ไหม
ไม่ฟังพี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นพี่ไม่รักหนูแล้วพี่ไม่ต้องพูดมาก
โอ๊ย อะไรของเขาอีกวะ ลุงที่อยู่ออฟฟิศก็ดีอะ กลับบ้านมาเหนื่อยหนักกว่าเดิมอีก กระเป๋ายังใช้ได้จะเปลี่ยนทำไมอะ ทำไมไม่รู้จักประหยัดบ้าง
นี่ดาว แกเป็นอะไรของแกเนี่ยฮะ นั่งหน้าบูดเชียว นี่อย่าบอกนะว่าแกงอนพี่โอ๊ตอีกแล้วอะ
ก็ใช่นะสิ นี่แกรู้ไหมพี่โอ๊ตอะเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะฉันชวนไปเที่ยวก็ไม่ยอมไปขอซื้อกระเป๋าใบใหม่ก็ไม่ให้อ่ะ ฉันว่านะพี่โอ๊ตมันต้องมีคนอื่นแน่เลยอะ
ไม่น่าใช่นะดาว พี่ทำงานกับพี่โอ๊ตเนี่ย พี่ก็ไม่เห็นพี่โอ๊ตจะมีใครนะ เลิกงานก็กลับบ้านตรงเวลาตลอด
ดาว ฉันว่าแกอะคิดมากไปเองหรือเปล่า พี่โอ๊ตเขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก ฉันเห็นพี่เขารักแกจะตาย แกงอนมากๆแบบเนี้ยระวังนะ พี่เขาจะเบื่อแล้วก็ทิ้งแก
ลองทิ้งฉันดูสิฉันเอาตุยแน่
โอ๊ย ฉันก็แค่พูดเล่นน่ะแกก็ทำเป็นจริงเป็นจังได้
อยู่ไหนของเขาเนี่ยโทรไปก็ไม่รับสาย พี่โอ๊ตนะพี่โอ๊ต
ดาวพี่ขอโทษนะที่พี่มาช้าพอดีพี่ติดธุระนิดหน่อยอ่ะ
นี่มันวันเกิดหนูนะพี่โอ๊ตนี่พี่ยังเห็นว่าพี่สำคัญกว่าหนูอีกเหรอ ใช่สิพี่เบื่อหนูแล้วนี่หรือว่าพี่มีคนอื่น
โอ้ยมันจะไปกันใหญ่แล้วดาว ดาวช่วยฟังพี่อธิบายสักนิดได้ไหมแล้วก็เลิกพูดประชดประชันพี่สักที รู้ไหมว่าที่พี่ทำทุกวันนี้ก็เพื่อดาวนะ
เพื่อหนูอะเนาะนี่ขนาดวันเกิดหนูนะพี่ยังมาสายยังอ้างว่าติดธุระเลยอะ
โอ้ย งั้นมาดูนี่
ดูอะไร
ออกมา เร็ว ตามมาเลยนะ
พี่จะพาหนูไปไหนเนี่ยมาช้าหรือยัง พี่จะพาหนูไปไหนเนี่ยพี่โอ๊ต
อ่ะดูเอา
รถใครอ่ะพี่โอ๊ต
ก็รถหนูไง
รถหนู
ใช่ สุขสันต์วันเกิดนะดาว
ขอบคุณมากนะพี่โอ๊ต หนูรักพี่ที่สุดเลยนะ
ถ้ารักพี่ก็ช่วยฟังพี่หน่อย เวลาที่พี่จะบอกอะไรเวลาที่พี่จะพูดอะไร เอาแต่ใจให้มันน้อยลงงอนให้มันน้อยลง ที่ผ่านมาที่พี่ไม่อยากใช้เงิน ที่พี่ไม่พาดาวไปเที่ยวที่ไม่ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้ดาว ก็เพราะว่าพี่ตั้งใจที่จะเก็บเงินซื้อรถคันนี้เป็นของขวัญวันเกิดให้ดาวไงล่ะ
หนูขอโทษนะพี่โอ๊ต ที่หนูเอาแต่ใจแล้วก็ไม่ยอมฟังพี่เลยอะ แต่หนูสัญญานะว่าต่อไปนี้อะหนูจะไม่ทำตัวแบบนี้อีกแล้ว
ดีมาก อยากไปนั่งรถเล่นฉลองวันเกิดไหมล่ะ
ไปสิ
ไป เชิญครับคุณผู้หญิง ชีวิตคู่ ไม่ใช่แค่รักกันเพียงอย่างเดียว ต้องเข้าใจกัน รู้จักรับฟังเหตุผลของกันและกัน แล้วชีวิตคู่นั้นจะยืนยาวตลอดไป